ปลาผีเสื้อถ้ำหรือปลาตาบอด ชื่อภาษาอังกฤษคือ waterfall climbing cave fish ชื่อวิทยาศาสตร์คือ Cryptotora thamicola เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่พบในประเทศไทยแห่งเดียวในโลก พบอาศัยอยู่ในลำธารในถ้ำ แถบอำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน ปลาผีเสื้อถ้ำเป็นหนึ่งในสัตว์ป่าคุ้มครอง ถูกจัดอยู่ในจำพวกปลา จากจำนวนสัตว์ป่าคุ้มครองของไทยทั้งหมด 1,302 ชนิด สัตว์ป่าคุ้มครองหมายถึง สัตว์ป่าที่กฎกระทรวงกำหนดให้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง เพื่อเป็นการป้องกันและเพื่อการอนุรักษ์ มิให้สัตว์ป่าบางชนิดสูญพันธุ์ สัตว์ป่าที่มีชื่ออยู่ในบัญชีแนบท้าย กฎกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กำหนดให้สัตว์ป่าบางชนิดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองพุทธศักราช 2546 ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2535
หากใครดูคลิปนี้อยู่ขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือใครมีคำถาม ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ปลาผีเสื้อถ้ำ ปลาชนิดนี้ปรับตัวให้เข้ากับระบบนิเวศในถ้ำ พวกมันไม่มีตา และไม่มีสี มีพฤติกรรมเกาะติดอยู่กับหินบริเวณแก่ง หรือน้ำตกที่น้ำไหลแรง มันมีรูปร่างที่แปลกประหลาด จนถูกจัดให้อยู่ในสกุล ที่มีปลาผีเสื้อถ้ำนี้อยู่เพียงชนิดเดียวคือ โมโนไทจีนัส ระบบนิเวศลำธารในถ้ำ ในบริเวณอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน กำลังถูกคุกคาม จากการตัดไม้ทำลายป่าในบริเวณป่าต้นน้ำ และสารเคมีจากการเกษตร ในบริเวณพื้นที่รับน้ำก่อนที่จะไหลเข้าสู่ถ้ำ ที่เป็นที่อยู่อาศัยของปลาหายากชนิดนี้ ปลาผีเสื้อถ้ำมีความยาวมาตรฐานได้ 2.8 เซนติเมตร ปลานี้เป็นที่รู้จักว่าครีบของมันสามารถเกาะบนพื้นผิวต่างๆได้ดี และสามารถปีนผนังถ้ำได้ ปลาผีเสื้อถ้ำเดินด้วยท่าเดินลำดับข้าง คู่ทแยงคล้ายสัตว์สี่ขา แสดงว่ากระดูกอกเชิงกรานแข็งแรง ติดอยู่กับแนวกระดูกสันหลัง ปลานี้พบในถ้ำบริเวณอำเภอปางมะผ้า ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนประเทศไทย มีขอบเขตการพบเกือบ 200 ตารางกิโลเมตร มีการรายงานการพบเห็นอยู่หลายถ้ำ แต่บางถ้ำอาศัยอยู่ลึกมาก 2-3 กิโลเมตรเข้าไปในถ้ำ จึงทำให้การสำรวจเป็นไปได้อย่างลำบาก และมีข้อมูลเกี่ยวกับปลาชนิดนี้ไม่มากนัก ปลาผีเสื้อถ้ำนี้ไม่มีสี และไม่มีตา เช่นเดียวกับปลาถ้ำชนิดอื่นๆ ปลาชนิดนี้ปรับตัวกับน้ำไหลในถ้ำที่เร็วและแรงได้ พวกมันอาศัยจุลินทรีย์ และสารอินทรีย์ของถ้ำกินเป็นอาหาร เพราะในถ้ำที่ลึกและมืด ไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่พวกมันจะกินเป็นอาหารได้ เป็นปลาที่มีความบอบบาง และไวต่อการรบกวนมาก คุณภาพน้ำ และการเปลี่ยนแปลงทางอุทกศาสตร์ เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ปลามีชีวิตอยู่รอดได้ ข่าวเกี่ยวกับปลาผีเสื้อถ้ำ เมษายน 2559 คณะเทคโนโลยีการประมง และทรัพยากรทางน้ำมหาวิทยาลัยแม่โจ้เปิดเผยว่า ได้ร่วมกับนักวิจัยจากประเทศสหรัฐอเมริกา ทำการวิจัยปลาผีเสื้อถ้ำ โดยพบอาศัยอยู่ในถ้ำบางแห่ง ในเขตอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเท่านั้น จัดเป็นสัตว์ถิ่นเดียวของไทย และเป็นสัตว์คุ้มครองตามกฎหมาย ประชากรในถิ่นอาศัยที่สามารถเข้าถึงได้มีน้อยมาก แต่อาจอาศัยอยู่ในถ้ำส่วนอื่น ๆ ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ ปลาผีเสื้อถ้ำนั้น มีลักษณะพิเศษคือ สามารถเดินคล้ายสัตว์สี่ขาในน้ำได้ และสามารถเดินสวนทางน้ำไหล จึงทำการศึกษาวิจัยในเรื่องปลาดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง แต่เนื่องจากเป็นสัตว์อนุรักษ์ ไม่สามารถจับมาศึกษาตัวเป็นๆได้ จึงใช้วิธีเอาตัวอย่างปลาที่ดองไว้ในพิพิธภัณฑ์ มาสแกนด้วยเครื่อง TC สแกน ทำเป็นภาพ3มิติของกายวิภาค และจากการศึกษาโดยได้นำเอาภาพวิดีโอ การเดินของปลาผีเสื้อถ้ำมาศึกษา พบว่ามีลักษณะคล้ายกับสัตว์สี่ขากำลังคืบคลาน กระดูกเชิงกรานของปลาผีเสื้อถ้ำไม่ได้เป็นแค่ชิ้นเล็กๆคู่หนึ่ง ลอยอยู่ในเนื้อปลาเหมือนกับปลาทั่วไป ซึ่งใช้สำหรับการพยุงครีบคู่หลังเท่านั้น แต่กระดูกเชิงกรานของปลาผีเสื้อกลับมีความซับซ้อนสูง เชื่อมต่อกับกระดูกสันหลังผ่านกระดูกซี่โครงซึ่งยื่นยาวออกมา เหมือนกับของสัตว์บกสี่ขา ทำให้สามารถยกตัวขึ้นจากพื้นได้ คล้ายกับตัวซาลาแมนเดอร์ ซึ่งเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ถือเป็นปลาที่มีกระดูกส่วนเชิงกรานคล้ายสัตว์เลื้อยคลาน พันธุ์เดียวในโลก ถือเป็นรอยต่อประวัติศาสตร์ ด้านชีววิทยา และวิวัฒนาการ รวมทั้งสามารถต่อยอดการศึกษาได้อีกมาก กระทั่งได้รับการยืนยันการค้นพบ และตีพิมพ์ในวารสาร Scientific Report อีกด้วย
คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ